ท่องพระคาถา3คำสั้นๆแต่ศักดิ์สิทธิ์มาก พลิกฟื้นชีวิตให้ดีขึ้นได้ทันตา ขอนอบน้อมก้มกราบระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บุญคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพื่อเผยแพร่ธรรมทานในวันนี้ สวัสดีกัลยาณมิตรที่รักทุกท่าน วันนี้นำเสนอเรื่อง วิธีภาวนาบรรเทากรรมลดเคราะห์กรรมเสริมดวงเพิ่มมงคลชีวิต โดยท่านหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโย ในช่วงชีวิตบางครั้งบางคราวเราอาจพบว่ามีเรื่องติดขัดและผิดพลาดเสียหายธุรกิจการงานมีปัญหาติดขัดทำการงานทำอะไรก็ไม่ราบรื่นมักมีอุปสรรคเหน็ดเหนื่อยจนท้อหาความสุขความก้าวหน้าไม่ได้มีความทุกข์ใจไม่สบายกายรู้สึกรุ่มร้อนยุ่งยาก บางก็เจ็บป่วยมีทุกข์รุมเร้าก็อาจด้วยเป็นเพราะช่วงดวงตก หรือบุญอ่อนกำลังลงมีเคราะห์มากมากดทับดวงชะตาชีวิต วิธีภาวนาเจริญพระกรรมฐานสวดธรรมลดเคราะห์บรรเทากรรมเพื่อเสริมดวงชะตาชีวิตของตัวเราเอง ให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นด้วยตัวเราเองเป็นวิธีที่สำคัญและศักดิ์สิทธิ์มาก ด้วยวิธีการบริกรรมคาถา ภาวนาออกเสียงเบาๆว่า นาลาอรหัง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  อย่างน้อย30นาทีขึ้นไป อันดับแรกก่อนจะภาวนาก็ให้ตั้งใจสำนึกอำลาต่อความผิดพลาดทั้งหลายทั้งมวลต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้มีพระคุณหรือเจ้ากรรมนายเวรที่เราเคยล่วงเกินมาตั้งแต่ในอดีต จึงขออำลาจากสิ่งไม่ดีทั้งหลายในชีวิต จะตั้งใจไม่ทำผิดอีก ต่อไปนี้ขอมุ่งปฏิบัติดี ด้วยการภาวนา เจริญพระกรรมฐานซึ่งเป็นบุญใหญ่มีกำลังมากและบุญใหญ่นี้ย่อมให้ผลก่อนให้ผลเร็วบุญย่อมกำจัดสิ่งไม่ดีสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาและด้วยอำนาจของบุญย่อมดึงดูดสิ่งดีเข้ามาสู่ชีวิตของเรา ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ลำดับต่อมาให้เราตั้งใจรักษาศีล รักษาศีลห้าหรือศีลแปดอันดีด้วยตนเอง สมาทานวิรัตคือตั้งใจงดเว้น ไม่ละเมิดศีลด้วยตนเอง แล้วกราบพระ แล้วจึงลงมือ เจริญพระกรรมฐาน ทำได้ในทุกอิริยาบถของเรา ทั้งยืน เดิน นั่ง นอน ให้เปล่งเสียงออกมาเพียงเบาๆ ด้วยคำบริกรรมภาวนาคำว่า นาลาอรหัง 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 จิตใจของเราในขณะนั้น ให้จดจ่อต่อคำบริกรรม มีสติระลึกรู้ ทั่วทั้งตัว ทุกอิริยาบถ หลวงปู่หงส์พรหมปัญโย ท่านสอนว่า การบริกรรมที่เปล่งออกเสียงเบาๆ จะช่วยเพิ่มพลังจิตและกำจัดโรคออกจากร่างกาย ให้ขยันภาวนาให้มากๆ จะรู้เอง เห็นเอง จะประสบแต่สิ่งดีๆ ดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตของเราได้ พลิกฟื้นดวงชะตาชีวิตของตัวเราเอง ให้กลับดีมากขึ้นได้ หากป่วยก็หาย หนักก็เป็นเบา หากชีวาวายก็รอด จะค้าขายก็มีคนดีมาซื้อ ดึงดูดมีคนดีมาคบหา พูดคุยเจรจา ก็จะมีคนเชื่อถือ ปากว่าดังมีวาจาสิทธิ์ จึงห้ามแช่ง ห้ามบ่น ไม่มีเหนื่อย ขี้เกียจ ก็จะเป็นไปตามนั้น จริง หลวงปู่หงส์พรหมปัญโย ให้เราภาวนาบรรเทากรรม ลดเคราะห์กรรม ด้วยการเจริญกรรมฐาน ทำได้ในทุกอิริยาบถ โดยภาวนาด้วยคำว่า นาลาอรหัง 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 หลวงปู่หงส์พรหมปัญโย ท่านเมตตาสอนไว้ว่า คนเรานั้นต้องพูดจากันเพราะๆ เอาใจเขามาใส่ใจเรา อย่าไปพูดจากระโชกโฮกฮาก ไม่มีใครเขาอยากได้ยินเสียงที่ไม่เพราะหรอก อยู่กับเพื่อนฝูง ก็ต้องอยู่ด้วยกัน ด้วยความรัก ความเมตตา มีความจริงใจให้กับเขา เรื่องคดโกง อย่าให้มีในจิตใจ อยู่ในหมู่คณะใหญ่ ต้องวางตัวให้เหมาะสม ให้คิดก่อนพูด อย่าไปพูดก่อนคิด มันจะไม่ดี ให้จำเอาไว้ คนเราเกิดมาแล้วนั้น ควรจะรีบเก่งตั้งแต่อายุยังน้อย เพราะมันจะช่วยเหลือคนได้มาก ไปเก่งเอาตอนแก่ๆ มันจะไปช่วยอะไรใครได้ ฝึกให้มากๆ ภาวนาให้มากๆ คนเราไม่ต้องไปตามจับผิดใครหรอก ดูตนเองให้มาก ทุกๆครั้งที่มีใครเอาเรื่องไม่ดีของคนอื่นมาเล่าให้ท่านฟัง ท่านมักจะตอบเสมอว่า ช่างมันเถอะ คนเราดีไม่ดี เทวดาฟ้าดินท่านรับรู้อยู่ ตาเทวดานั้นมีมากมาย อย่างกับตาข่าย สูงเลยหัวเราไป เทวดาฟ้าดิน ท่านเห็นเราทุกๆคนทั้งนั้น ให้เราตั้งใจทำความดี ให้เราทุกคนตั้งใจทำดี แล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับเราได้อย่างแน่นอน ไม่ช้าก็เร็ว ประวัติของท่านหลวงปู่หงส์พรหมปัญโย หลวงปู่หงส์พรหมปัญโย หรือพระครูประสาทพรหมคุณ ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง จังหวัดสุรินทร์ เมืองช้างแดนอีสาน ซึ่งท่านมรณภาพด้วยโรคชรา ด้วยวัย 97 ปี พรรษาที่ 77 ถึงแม้มรณภาพแล้ว แต่ด้วยร่างกายสรีระสังขารที่ไม่เปื่อยไม่เน่าของหลวงปู่ท่าน ร่างของท่านจึงยังบรรจุอยู่ในโลงแก้วจนถึงทุกวันนี้ ณ ปราสาทเพชรพิพิธภัณฑ์ จังหวัดสุรินทร์ หลวงปู่หงส์พรหมปัญโย ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังที่มีชื่อเสียงทางด้านเมตตาสูง คุณธรรมสูง รวมทั้งด้านอิทธิฤทธิ์ ด้านปาฏิหาริย์ และท่านเป็นพระที่มีวิชาอาคมขลังแก่กล้า เรื่องราวของท่านยังคงถูกกล่าวขานจากรุ่นสู่รุ่นมาโดยตลอด โดยเฉพาะเรื่องของพุทธคุณ เมตตามหานิยม กำบังภัย แคล้วคลาดจากอาวุธต่างๆ หรือแม้กระทั่งการแก้คุณไสย เพราะท่านได้จาริกธุดงค์ไปยังกรุงพนมเปญ ประเทศกัมพูชา หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ ท่านเป็นพระเถระที่มีอายุพรรษาสูงที่สุดรูปหนึ่งของแดนอีสานใต้ บวชตั้งแต่อายุ 20 ปี ไม่เคยสึกเลย เริ่มบวชตั้งแต่เมื่ออายุ 18 ปี ขณะนั้นมารดาของท่านขอร้องให้ท่านบวชเณรเป็นเวลา 7 วัน แต่เมื่อครบ 7 วันแล้ว ท่านกลับรู้สึกเลื่อมใสในร่มกาสาวพักของพระพุทธศาสนา จึงไม่ได้สึกนับตั้งแต่นั้นตลอดมา ได้อุสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์เมื่ออายุครบเกณฑ์ 20 ปี และท่านได้รับฉายานามว่าพรหมปัญโย แปลว่าผู้มีปัญญาดุจพรหม ต่อมาเมื่อบวชอุสมบทครบ3 พรรษา หลวงปู่หงษ์จึงได้ออกจาริกถือธุดงควัตรตามแบบฉบับแห่งพระบรมครู พักอาศัยอยู่ตามโคนไม้ หาที่สงบสัปปายะเจริญภาวนาที่ป่าช้า ตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำ นุ่งห่มใช้ผ้าเพียง3 ผืน ฉันภัตตาหารเพียงวันละมื้อเดียว ต่อมาท่านก็ได้ศึกษาแสวงหาความรู้สรรพศาสตร์มนตราจากครูบาอาจารย์ จังหวัดศรีสะเกษจนเป็นที่พอใจ ท่านจึงลากลับเพื่อเดินทางจาริกธุดงค์ข้ามประเทศเข้ากิจไปยังกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา หลวงปู่หงษ์ท่านจึงได้พบกับครูบาอาจารย์ เพื่อศึกษาสรรพวิชาทั้งวิชาเมตตามหานิยม คาถาเมตตามหาเสน่ห์ กำบังภัย ทั้งคุ้มครองแคล้วคลาด กันจากอาวุธ วิชาหงสีผึ้ง และวิชาการป้องกันคุณไสย ทำน้ำมนต์เพื่อใช้รถ อาบน้ำมนต์ แก้สิ่งไม่ดี และต่อมาท่านก็เดินทางกลับมาจำวัดเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ หลวงปู่หงษ์ท่านเป็นเจ้าอาวาสสร้างคุณูปการให้ประโยชน์กับสังคมไว้มากมาย โดยเฉพาะด้านสังคมสงเคราะห์และจัดตั้งมูลนิธิหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโย ท่านได้รับรางวัลชนะเลิศวัดพัฒนาตัวอย่าง ได้รับรางวัลชนะเลิศด้านบำเพ็ญตนเป็นประโยชน์ให้กับพระพุทธศาสนา และท่านยังได้รับรางวัลแห่งคุณงามความดี ทำคุณประโยชน์ให้กับสาธารณกุศลต่างๆมากมายอีกด้วย และนอกจากนี้หลวงปู่หงส์พรหมปัญโย ท่านก็ยังเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียง ทั้งด้านเมตตาสูง ด้านอิทธิฤทธิ์ ด้านปาฏิหาริย์ จึงทำให้มีลูกศิษย์ทั่วทุกสารทิศหลั่งไหลมากราบไหว้ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเป็นจำนวนมากมาย เรื่องดีๆนี้หวังอย่างยิ่งว่าเป็นประโยชน์กับทุกท่านได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน และขอบคุณผู้นำเรื่องนี้เผยแพร่เป็นธรรมทาน บูชาเทิดทูน บุญคุณครูบาอาจารย์ ขอนอบน้อมก้มกราบระลึกถึงพระคุณครูบาอาจารย์ กราบ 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 สาธุ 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 ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ